ตอนนี้กำลังจะกลับพี่น้อง จะกลับปราจีนบุรีแล้ว ตอนนี้อยู่ตลาดมหานาค บรรยากาศยามเช้า กลางคืนขายของเต็มเลยพอเช้ามาคน เขาเก็บ ของกลับบ้านกันหมดแล้ว มาเมื่อคืนนี่ขายของเต็มเลยพี่น้อง ตลาดวายแล้วเนาะเดี๋ยวตอนเย็นคนก็มาขายใหม่ อันนี้คือปลาแดดเดียว
ซื้อมันโลด เขามีแต่จกไปแล้วซื้อเข้ามาเขาเบิด ติมมา สิขายบ่ไอติมน่ะ เอาเขาบอกไอติมไอติมมาแนวใดละคนขาย
เอาข้าวเหนียวสองห่อ
ตายละ ยังจะตรงดิ่งดิ่งหนีต้องโดนขู่ซะมั่ง
เจ้าของไหนกิน
30
มีน้ำเปล่ามา
น้ำเปล่าเหรอ ไม่มี
ครับ
จะล้างมือหรือว่าไง
ปิ้งปลา จะกินนะครับ
อ๋อจะกิน
<laughs>
ล้างให้
มีน้ำพริกด้วย
จะเดินไปทางไหนอะ
จะออกข้างนอก
นั่นแหละมีตามร้านเลยนะแถวนี้ก็มีละ จะหาแบงค์50
มีผัก
เดี๋ยวนะ นี่แหละเดินไปจะมีเลยน้ำโค้กเป๊ปซี่
แบงค์500
โอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนะตังเลยตังเลย เอาเลยลูก ครับแต่ถ้าเดินทางนี้ก็มี จ้าตัวเล็ก20ตัวใหญ่
มันจะมีหลายซอกหลายซอยเนาะ โอ้ย เดินมาทางนี้ก็ได้ จะบ่มีคน ไปออกฝั่งนี่ มันแถวนี้เขาเอิ้นโบเบนะพี่น้อง หรือตลาดมหานาคนั่นแหละ จะเป็นตลาดเนาะ ตลาดแถวนี้ยามกลางคืนคนก็จะเต็ม ขายของกัน แต่นี่ตลาดมันสายแล้วเขาก็เก็บกัน ในซอกในซอย จะย่างออกไปข้างนอก จะไปขึ้นรถ จะไปขึ้นรถกลับไปลงอนุสาวรีย์ แล้วก็ต่อรถอนุสาวรีย์ไปลงหมอชิต แล้วก็ไปต่อรถตู้กลับบ้านพี่น้อง หลายต่อมากเลยเนาะ อันนี้สะพานขาว เขาเอิ้นสะพานขาวเนาะ ฮ้อนฮ้อน นี่บรรยากาศตรงสะพานขาวนะพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลมิชชั่น นี่โรงพยาบาลมิชชั่น หน้าตลาด ตลาดสด ตลาดสดมหานาค ตรงนี้จะเป็นตลาด เขาเรียกตลาดผลไม้เนาะ ฝั่งนี้ เพราะว่าผลไม้จะหลาย เขานิยมเรียกว่าตลาดผลไม้ ตอนนี้อยู่เทิงสะพานพี่น้อง กำลังจะนั่งรถกลับ จะมาต่อรถอยู่ฝั่งนั้นไป อนุสาวรีย์ แล้วก็จากอนุสาวรีย์ไปหมอชิต แล้วขึ้นต่อรถตู้กลับบ้าน บรรยากาศก็สิคึกคักเนาะ เต็มไปด้วยถนน เอ้ย เต็มไปด้วยรถตามถนนนี่แหละ รถเยอะๆ นี่ นี่แหละคือเมืองกรุงเทพ บรรยากาศแบบนี้ บ่ฮู้ครับว่าเขามานอนอีหยังอยู่นี่ก็บ่ฮู้นะพี่น้อง มาพักผ่อนหรือว่าจั่งใดบ่ คือสิต้องรอรถนานอยู่ดอก รถยังบ่มาเด้อ บ้านอีหยังนะพี่น้อง นี่มันเป็นบ้าน ตรงนี้เป็นบ้านข้ามอีหยังก็บ่ฮู้ บ้านอีหยังนะ บ้านมะนังคีลา มะนังคีลา หอเกียรติภูมิ อ๋อ หอเกียรติภูมินายกรัฐมนตรี เนี่ย สะพานขาวมันจะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นโรงพยาบาลมิชชั่น มหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิก มันจะอยู่บริเวณนี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี